สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เจอตัวจริงแล้วพูดได้คำเดียวนะครับว่าสวยมาก สวยมาก
ขอบคุณค่ะโอเค
เป็นยังไงครับ สวยไหม น่ารักไหม แล้วรักไหมครับ ขอเสียงปรบมือหน่อย โอ้โหได้ครับวันนี้มาเป็นแม่พุดตานหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ มาเป็นแม่เบลล่าค่ะของน้องโทรฟี่
โอ้ เห็นบอกว่าวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราได้เจอกับแขกรับเชิญแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยครับพี่เบลล่าทักทายแฟนๆทุกคนก่อนวันนี้มารอคอยแบบโอ้เรียกว่าเต็มพื้นที่เลยเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่ในที่แห่งนี้ค่ะ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของ NEKKO นะคะ
ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์สาวสุดสวยเลยก็ว่าได้นะครับ คุณเบลล่าช่วงนี้เนี่ยอัปเดตชีวิตให้เราฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่งการถ่ายละครค่ะ ก็ถ่ายละครค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันค่ะ เรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ น่าจะได้ประมาณ 30-35% แล้ว คิดว่าจะจบภายในปีนี้
ใกล้ ภายในปีนี้
ค่ะ
แฟนๆได้ดูแน่นอนใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าในช่วงของการถ่ายละครในการทำงานต่างๆโอ้ถึงต้องพูดว่าคุณเบลล่านี่ถือว่า ค่อนข้างงานหนักเลยทีเดียว
งานหนักมากแล้วเหนื่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบชั่วโมงการทำงานมันเยอะไงเราเวลาถ่ายละครมันต้องถ่ายแบบติดติดกันหลายวันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็แสดงว่าแทบจะไม่ได้พักเลยแต่อะไรทำให้เราคลายเครียดได้ครับ
โอ้โหแน่นอนที่สุดเลยก็เป็นแบบน้องสัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่บ้านเราเช่นน้องแมวอย่างนี้ค่ะเขาจะเป็นแบบอะไรที่ฮีลใจเราได้ดีมากๆเลยค่ะคือแบบเหมือนพอกลับบ้านไปเขาก็เหมือนคิดถึงเราเพราะว่าเราหายออกไปตั้งนานอย่างเงี้ยค่ะเขาเหมือนรอเราแบบกลับบ้านแล้วก็มาคลอเคลียเราบางทีมานวดเรามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันชื่นใจ
มีความสุขเรียกว่าหายเหนื่อยเลยทีเดียว
ใช่ หายเหนื่อยเลยค่ะ
เห็นเขาบอกเลยนะฮะมีงานวิจัยเลยว่าการลูบขนน้องแมวเนี่ยทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้น
ใช่ค่ะแล้วยิ่งถ้าเราเลี้ยงน้องแมวของเราให้ขนนุ่มฟูได้อีกเนี่ยมันจะยิ่งแบบ
โอ้โห
double คูณสองเลยค่ะ
ในที่นี้นะครับใครเป็นทาสน้องแมวบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหม เรียกได้ว่าทุกคนในที่นี้เลี้ยงน้องแมวเลี้ยงน้องหมาแน่นอนคือต้องบอกว่าชื่นชอบอยู่แล้วแต่การที่จะให้น้องแมวเนี่ยมีขนที่ดูสุขภาพดีสุขภาพภายในก็ต้องดีด้วยการเลือกอาหารนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับน้องแมวเนาะ
อาหารคือสำคัญอันดับหนึ่งก็ว่าได้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เขาอาจจะต้องกินทุกวันเช้าเย็นบางทีแบบกินทั้งวันอย่างเงี้ยการที่มีอาหารที่สามารถเสริมสร้างเขาทั้งเรื่องของสุขภาพความแข็งแรงของเขารวมถึงความสวยงามของเขาด้วยคือถ้าเขาสุขภาพดีขนเขาก็จะแบบนุ่มสวยฟูค่ะ
โอ้พูดขนาดนี้คุณเบลล่าครับคุณให้อาหารน้องแมวเป็นอะไรครับทำไมน้องถึงผิวดีขนดีสุขภาพดีแบบนี้ครับ
ค่ะ NekkoCatFood ค่ะ เพราะว่าเขามีให้เลือกหลาย แบบมีทั้งแบบเปียกแบบเม็ดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีขนมแมวเลียด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าครบเลยให้น้องแมวไม่มีเบื่อกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากรู้จุดเริ่มต้นสักเล็กน้อยได้ไหมคุณเบลล่าคุณมาเป็นทาสน้องแมวได้ยังไง
โหความจริงตั้งแต่เด็กแล้วค่ะคือแมว
ชอบแล้วตั้งแต่เด็ก
ใช่แมวตัวแรกของเบลเบลเลี้ยงตั้งแต่ตอนอายุ10 ขวบ
โอ้
ค่ะก็คือเป็นแบบสัตว์เลี้ยงที่
ตอนเดี๋ยวนะฮะเลี้ยงตั้งแต่ตอน10 ขวบตอนนี้เพิ่ง20ต้นๆเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แหม
มันก็เพิ่งผ่านไปไม่นานเท่าไหร่
เออก็ผ่านมาประมาณ10 ปีที่แล้วเอง
ใช่ใช่
เออ
อ๋อค่ะก็คือเหมือนเรารู้สึกว่าแมวอ่ะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่เราจะไม่ต้องกังวลมากค่ะเวลาที่สมมติเราต้องออกไปทำงานเราไม่อยู่บ้านเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่ว่ามันก็ยังมีแบบเขาเรียกว่ามันก็ยังมี
อืม เออ
skinship ให้กันและกันไม่ใช่ว่าเออแบบห่างเหินกันซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ห่างเหินแบบไม่เจอกันเลย
เราไม่ใช่แบบเลี้ยงแบบ exotic ที่เออเขาอยู่ของเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเบลรู้สึกว่าแมวก็เลยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันกำลังดีสำหรับเราแล้วเหมาะกับไลฟ์สไตล์
เออ อ่า อ่าถามนิดนึงเลยครับระหว่างแมวที่เลี้ยงที่บ้านกับคุณเบลล่าใครติดใครมากกว่ากัน
โอ
อยากรู้
้ เออเรียกได้ว่าสลับกัน
สลับกันเหรอแล้วแต่ช่วงเหรอ
สลับกันใช่ค่ะคือถ้าเบลไม่อยู่บ้านหลายๆวันเงี้ยโหพอกลับมาบ้านปุ๊บแมวคือแบบมีบ่นด้วยนะ <laughs> แบบแมวแมวแบบหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมาคลอเคลียร์บางทีเขาก็แบบเออกิจกรรมของน้องแมวที่บ้านบางทีก็จ้องจิ้งจกผ่านหน้าต่างใช่ป่ะคะ
เออ อืม
แล้วเบลอ่ะก็แบบเพิ่งกลับบ้านก็เก็บของอะไรนู่นนี่นั่นตามเบลให้เข้าไปที่ห้องน้ำไปหาจิ้งจกด้วยกัน
เออ โอ้เป็นกิจกรรมของเขา
ใช่ไปแบบเอ้ยมาร่วมกิจกรรมกับฉันเธอหายไปนานไปแล้วนะอย่างเงี้ย
เออ สรุปคือใครหาเจอก่อนฮะ
น้องค่ะน้อง
<laughs> เอาน้องหาเจอก่อนนะซึ่งปัจจุบันนี้ผมอยากทราบว่าคุณเบลล่ามีน้องแมวอยู่ที่บ้านกี่ตัวแล้ว
มีสี่ตัวค่ะ
สี่ตัวแล้ว
ใช่ค่ะก็ตอนนี้โทรฟี่เป็นพี่ใหญ่ค่ะเป็นสกอตติชแล้วก็เทปานเป็นมันชกินทันใจเป็นเปอร์เซียแล้วก็น้องทำดีค่ะเป็น
โอ้โห เออ
อะไรนะตาสีฟ้า
ตาสีฟ้า
วิเชียรมาศวิเชียรมาศ ใช่ค่ะ
อ๋อวิชิมาศ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
<laughs> อยู่ดีก็ลืม
<laughs> อันนี้แมวใครครับเนี่ยแมวคือแมวของคุณเบลล่าของคุณเบลล่านะโอเคเออก็คือมีหลากหลายสายพันธุ์แต่เวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาก็น่ารักอยู่แล้วถูกไหมฮะ
อยู่ดีก็ลืมแมวตัวเอง ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ
ผมขอถามวีรกรรมที่แสบที่สุดไม่ว่าจะของตัวไหนก็ได้ขอสักหนึ่งตัวที่แบบทำให้เรารู้ว่าวีรกรรมเนี่ยมันแสบที่สุดมาแชร์ให้แฟนๆฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะเป็นน้องทำดีที่เหมือนเขาแขนขายาวใช่ป่ะคะเขาก็จะปีนป่ายเก่งบางทีก็แบบเหมือนปีนขึ้นโต๊ะแล้วก็แบบปัดของลงพื้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหรออันนี้คือความตั้งใจของเขาด้วย
ใช่ ใช่คือเขาแบบเหมือนชอบปัดของบางทีเราดูทีวีอยู่ก็กระโดดขึ้นไปหน้าทีวีแบบ
เออ
อยากเรียกร้องความสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีพี่โทฟี่ที่จะเป็นฝ่ายปกครองที่จะแบบมาเดินแบบแล้วก็จ้องใส่ว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะแล้วเขาก็จะโอเครู้ตัวว่าทำไม่ได้
คือคอยดูแล เออ <laughs> แสดงว่าพี่โทฟี่นี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของบ้านเลย
ใช่ค่ะ
คอยดูแลเลยซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยเอาแสดงว่าตอนนี้ก็ วันนี้แขกรับเชิญของเราที่แบบพิเศษมากๆเลยที่คุณเบลล่าพามาคือใครครับ
ค่ะ ก็คือน้องโทฟี่ค่ะ
น้องโทฟี่วันนี้มาด้วยถูกไหมฮะอยากเจอน้องโทฟี่ไหม
มาด้วยค่ะ
ถ้าอยากเจอแบบนี้ไปพบกับโทฟี่ โอ้โหโอ้โห น่ารักมาก ได้เลยครับขออนุญาตครับมา โอ้โหจำมั่มเหลือเกินนะฮะ น่ารักไหม โอ้โหเดี๋ยวค่อยๆนะฮะ นี่เอาขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมได้ไหมครับโอเคครับขออนุญาตนะครับโอ้โหเป็นยังไง
ได้ค่ะ
นี่วันนี้ผู้ปกครองไม่อยู่บ้านแล้วอีก3ตัวละเริงเลยคราวนี้สนุกสนานเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เขามีวีรกรรมเด็ดๆอะไรของเขาไหมฮะน้องโทฟี่เนี่ย
ก็นั่นแหละค่ะเป็นฝ่ายปกครองของบ้านเลยค่ะคือเมื่อก่อนก็จะมียาเกอร์ที่เบลเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเขาจะเป็นหัวหน้าของบ้านน้องโทฟี่ก็จะเป็นแบบจ๋องๆหน่อยแบบเป็นน้องอะไรอย่างงี้ก็จะไม่กล้าทำอะไรพอไทเกอร์ไม่อยู่เท่านั้นแหละโอ้โหกลายมาเป็นราชินีของบ้าน
อืม
โซฟาจากที่ฉันไม่เคยนั่งเป็นของไทเกอร์ใช่ไหมได้แล้วฉันก็แบบครองบัลลังก์แทนอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เป็นผู้ดูแลแทนเลยตรงนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ผมอยากรู้ว่าเลี้ยงยังไงให้น่ารักได้ขนาดนี้ครับเนี่ยน้องโทฟี่เนี่ย
โอ้ก็ คือโทฟี่อ่ะข้อดีของเขาเขาชอบหวีขนคือทุกครั้งที่เราถืออยากให้เขามาหาเราก็ถือหวี
อืม อ๋อ
แล้วเขาก็จะเดินมาหาเราแบบทุกครั้งเลย
เป็นสัญชาตญาณของเขาเลยพอเห็นคุณเบลล่าถือหวีปุ๊บเดินมาหาเลย
ใช่ ก็จะมาเลยแล้วก็จะมาแบบอ้อนหรือบางทีไม่ใช่คิวของตัวเองตัวเองหวีเสร็จแล้วถึงคิวของคนอื่นก็จะมาขออีก
อ๋อ ก็คือเป็นความเพลิดเพลินของน้องเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่ากินเก่งนะคะดูจากตัว
<laughs> กินเก่ง
ค่ะกินเก่งมากค่ะ
ตอนนี้คือแขนขวาชาหรือยังฮะตอนนี้
ยังค่ะ
ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่ค่ะ
<laughs> อันนี้น้องมีความสุขมาร่วมงานกันแล้วเหรอฮะวันนี้นะฮะ คือต้องบอกว่าเป็นสายพันธุ์แล้วก็เป็นหน้าตาที่แหมน่ารักนะเอาจริงๆอยากรู้เลยคุณเบลล่าคืออย่างที่มีการได้เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่เนาะเรื่องของการให้อาหารมอบอาหารให้กับน้องเรื่องของอาหาร Nekko ผมอยากรู้นิดนึงว่าปกติเราให้อาหารที่เป็นขนมน้องแมวเกินได้
โอ้ยไม่เลยค่ะเพราะว่า Nekko เขาใส่ใจเรื่องของคุณภาพของสินค้าอยู่แล้วค่ะเราสามารถให้ได้แบบสบายใจเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องอาเวทนิดนึงระหว่างถ้าเราให้ขนมเยอะแล้วเราอาจจะลดส่วนอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเพื่อความพอดีนั่นแหละแต่ว่าเรื่องแบบสุขภาพเขาอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงเลย
อืม อืม นี่เรื่องของสุขภาพเขาสบายใจได้และแน่นอนนะฮะผมถามสักเล็กน้อยแล้วกันครับว่าสูตรไหนที่เป็นสูตรขวัญใจของคุณเบลล่าครับ นี่โอ้
ตัวนี้เลย
ขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะผมจะช่วยถือตรงไหนได้บ้างฮะรู้สึกว่าอยากไปเนี่ยโอ้โห คือมีครบเลยอ่ะต้องบอกว่า2มือเท่านั้นนะฮะมีทั้งน้องโทฟี่มีทั้งผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Nekko นะครับรวมถึงต้องถือไม้ด้วย
อ่าใช่
อ่ะ รสชาติไหนที่เป็นขวัญใจของน้องๆที่บ้านครับ
ค่ะ ก็เป็น Nekko Go อันนี้ Nekko Go นะคะขนมบาวาเรียค่ะก็เป็นรสทูน่า ทูน่า with แซลมอนค่ะ
นี่ตัวนี้นะครับจะเป็นแซลมอนเนาะ รวมถึงนะอย่างที่เราทราบกันดีนะครับกับ Nekko Gold Creamy Treat ตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีส่วนผสมของทูน่าเนื้อขาวคุณภาพพรีเมียมด้วย ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะ แน่นอนว่ามีทั้งทูน่ามีทั้งแซลมอนเนี่ยโอเมก้า 3 เขาก็จะดีด้วยนะครับ การทานเข้าไปเนี่ยทำให้น้องแมวของเรานะครับสุขภาพดีนะฮะรวมถึงมีไลโคปีนด้วยที่มาจากมะเขือเทศ ซึ่งก็เป็นการช่วยเรื่องการต้านอนุมูลอิสระให้ด้วยครับ และยังมีน้ำมัน Evening Primrose นะครับที่ช่วยในการบำรุงผิว แล้วก็บำรุงขนให้กับน้องๆ แล้วก็มีส่วนผสมอื่นๆอีกมากมายเลย อยู่ใน Nekko Gold Creamy Treat ตัวนี้นั่นเองครับถือว่าเป็นขวัญใจของน้องๆที่บ้านของคุณเบลล่านะแฟนๆทุกท่านครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะ ผมขอแนะนำเลยว่าบูธ Nekko ของเรามีจำหน่ายนะครับ สามารถไปซื้อกันได้ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ถือเป็นวันที่พิเศษมากๆที่เราได้เจอทั้งคุณเบลล่าและก็น้องโทฟี่ด้วยอ่ะอยากให้คุณเบลล่าสักเล็กน้อยละกันฝากอะไรถึงแฟนๆที่แบบว่ามีน้องแมวที่บ้านแต่ตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะหรือยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะ โอ้ค่ะเบลรู้สึกว่าการที่เรามีสัตว์เลี้ยงมันทำให้เรามันทั้งฮีลใจทำให้เราอ่อนโยนด้วยค่ะแล้วก็คือ เราอยู่กันแบบเหมือนเราเข้าใจภาษาของซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะคือเบลรู้สึกว่า เออเราหลังจากที่มีสัตว์เลี้ยงเรารู้สึกมีความสุขขึ้นมากๆเลยค่ะแล้วก็เราก็มอบความรักให้กับเขาด้วยอาหารดีๆอย่าง Nekko ได้ด้วยค่ะ
เอาละฮะถ้าจะซื้ออาหารแมวต้อง ขอดังกว่านี้ถ้าจะซื้ออาหารแมวต้อง ปรบมือ ต้องบอกว่ากิจกรรมของเรานะตรงช่วงของบนเวทีนะเรียกได้ว่าอาจจะมีประมาณนี้ให้ทุกคนได้สนุกสนานกันแต่ว่าที่บูธของ Nekko เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีช่วงของ mini talk คุยกับคุณเบลล่าต่อด้วยซึ่งก่อนอื่นนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องโทฟี่ มาร่วมกิจกรรมเป็นแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะที่ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยวันนี้นะครับที่อยู่กับเราบนเวทีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่อันนี้ขออนุญาตนะครับคุณแม่ครับเชิญครับ ดูแลเลยนี่ ดูสิ แหมน่ารักครับขอบคุณครับผมครับลำดับนี้นะครับเราต้องขออนุญาตนะฮะเรียนเชิญนะครับทีมผู้บริหารนะครับขึ้นมามอบช่อดอกไม้แล้วก็ร่วมถ่ายนี่ มอบช่อดอกไม้ให้กับคุณเบลล่าของเรานะฮะแหม ผลิตภัณฑ์ Nekko ครับใครก็ตามที่ไม่รู้นะว่าจะต้องเดินไปบูธไหนนะครับเดินเข้าไปได้เลยครับบูธหมายเลข C 97ถึง99 ครับแล้วก็บูธหมายเลข C 124ถึง126 ครับนี่ซึ่งอยู่ในฮอลล์นี้ของเรานั่นแหละมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะครับ สามารถไปจับจองไปซื้อกันได้มีโปรโมชั่นให้เพียบรวมถึงมีของแจกให้เยอะมากๆเลยครับ นะครับผมขอขอบคุณนะครับขออนุญาตนะฮะเรียนเชิญนะครับคุณพีรพันธ์อังคสุโขครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท NCC Management and Development จำกัดครับเรียนเชิญขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับคุณเบลล่าเลยครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่เราจะได้เห็นคุณเบลล่ามามอบรอยยิ้มมอบความสุขให้กับพวกเรานะครับพร้อมกับประสบการณ์ดีๆในการดูแลน้องแมว ใครก็ตามที่น้องแมวที่บ้านไม่ค่อยเชื่อฟังลองให้อาหาร Nekko ดูเขาอาจจะชื่นชอบและเชื่อฟังคุณมากขึ้นก็ได้นะครับเอาละครับขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านนะครับถ่ายรูปร่วมกันหน่อยตรงกลางเวทีนี้เลยครับนี่ โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครับครบเครื่องจริงๆนะอาหารแมว Nekko นะครับที่ทำให้พวกเราทุกคนน้องแมวที่บ้านนะครับต้องตกหลุมรัก เพราะไม่งั้นนะฮะผมเชื่อเลยว่าพรีเซนเตอร์สาวสวยๆของเราคุณเบลล่าจะไม่มางานนี้แน่นอนเพราะว่า Nekko ของเราครับได้มอบความสุขให้กับน้องแมวที่บ้านของคุณเบลล่าเช่นเดียวกันครับ เอาละขออนุญาตนะครับอยู่กับเราก่อนนะครับทุกท่านนะฮะขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับแฟนของพี่เบลล่าอยู่กับผมหรือเปล่าขอเสียงหน่อยเร็ว ห้ามแผ่วห้ามแผ่ว วันนี้นะ อย่างที่เราทราบวันนี้นะครับว่าอีกทั้ง10ท่านนะครับที่ได้ถ่ายรูปโพลารอยด์นะเดี๋ยวไปเจอกันตรงบริเวณบูธของ Nekko นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปแบบโพลารอยด์1ต่อ1ด้วยกันที่สำคัญใครที่ยังอยากสนุกต่อไปเจอกันได้ที่บูธ Nekko ครับเพราะว่าพี่เบลล่าจะไปกับเราที่บูธ Nekko เช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวช็อตสุดท้ายครับขออนุญาตให้พี่เบลล่าถ่ายรูปวีฟี่ให้เห็นทุกคนที่อยู่ในงานตรงนี้เลยนะครับมาขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะให้ทางทีมที่ตากล้องนะฮะอยู่มุมไหนเนี่ยฮะตรงนี้นะโอเคครับขออนุญาตนะครับเบลล่าครับ มุมนี้ไหมได้ไหมฮะพี่บอกระยะแล้วนะครับ วันนี้นะเป็นแฟนทุกท่านครับร่วมกันเล่นแฮชแท็กนะครับแฮชแท็ก NekkoxBella นะครับใครมีป้ายใครมีของใครถือผลิตภัณฑ์ Nekko อยู่ชูขึ้นมาให้หมดฮะวันนี้ มาเลยฮะสามารถที่จะเดี๋ยวมันจะมีวิดีโอด้วยนะเอาภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่งก่อนนะ เดี๋ยวผมนับให้เดี๋ยวผมนับให้ นี่ สวยๆเลย ครบนะเห็นทุกคนนะเห็นทุกคนนะ3 2 1นะขออีกทีนะฮะขออีกทีนะขอแบบลื่นเริงเฮฮายกมือให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวบางของหลังนะฮะขออีกทีนะผมนับให้นะ3 2 1ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อย เอาล่ะคุณเบลล่าครับสุดท้ายนี้นะต้องบอกว่าฝากผลงานให้เราหน่อยว่าติดตามยังไงได้บ้างครับในช่วงนี้
ค่ะก็ ติดตามทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเบลก่อนละกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ซุ่มถ่ายอยู่ค่ะ แล้วก็น่าจะมีโปรเจกต์อีกสัก 2-3 โปรเจกต์ค่ะสำหรับแบบโปรเจกต์ถ่ายทำค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเบลด้วยนะคะ
รอติดตามต้องรอติดตามไม่ได้เลยรวมถึงครับผลิตภัณฑ์ Nekko ครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็แน่นอนนะคะ Nekko มีหลายสูตรหลายรสชาติให้กับน้องแมวที่คุณรักนะคะ นึกถึงอาหารแมวต้องนึกถึง Nekko นะคะ
ขอเสียงปรบมือกับเบลล่าราณี ขอบคุณมากๆนะครับ คุณเบลล่าครับวันนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในช่วงของ mini talk ที่บูธของ NEKKO นะครับใครที่อยากไปสนุกกันต่อนะครับ
ค่ะ
สามารถเดินไปได้เลยนะครับ ที่บูธ C97 ถึง C99 และบูธ C124 ถึง 126 นะครับ ที่ฮ7 ฮ8ชั้น LG คือบริเวณตรงนี้นี่เองนะครับ ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ NEKKO นะครับ ตอบโจทย์พวกเราอย่างแน่นอนนะครับ ที่การที่จะดูแลน้องแมวที่บ้านให้สุขภาพดีขนสวย และเป็นมิตรกับเรา ผมเชื่อเลยว่าผลิตภัณฑ์ NEKKO จะตอบโจทย์น้องแมวที่บ้านคุณอย่างแน่นอนครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าหมดช่วงของผมแล้วก็ของคุณเบลล่าในช่วงของเวทีกลางตรงนี้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อตรงนู้นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เจอกันค่ะ